ศาสนาเรื่องที่ไม่เคยรู้ ตอนที่2สาระน่ารู้ตามหลักศาสนาพุทธ เรื่องพิธีสวดพระอภิธรรม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิลค่ะ
เจอกันอีกแล้วเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคราวที่แล้วพี่โชคดีกับน้องมีบุญเนี่ยได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับพิธีกรรมในศาสนาพุทธกันไป
ใช่ ดีเลยทำให้หนูเข้าใจในเรื่องพิธีกรรมในศาสนาพุทธขึ้นเยอะเลย
แล้ววันนี้เขาทั้งสองคนเนี่ยจะมาให้ข้อมูลอะไรเรากันอีกไหมนะ
แน่นอนครับ ต้องมาอยู่แล้วครับ สวัสดีครับพี่ฟิล์มพี่ฟิวส์
สวัสดีค่ะพี่ฟิล์มพี่ฟิว
สวัสดีค่ะพี่โชคดีน้องมีบุญ
พิธีกรรมทางศาสนาพุทธนั้นมีเยอะแยะมากมายค่ะ อย่ารอช้าตามพวกเรามาเลยนะคะ
โอเคไปกันเลย
อีกหนึ่งพิธีกรรมทางศาสนาที่พวกเราจะขอนำเสนอในวันนี้ก็คือ พิธีสวดพระอภิธรรมในงานศพนั่นเองครับ หลายคนคงอาจจะเข้าใจผิดไปว่าการสวดพระอภิธรรมในงานศพนั่นคือการสวดให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แต่ความจริงแล้วเป็นการสวดให้กับคนที่มีชีวิตอยู่ได้ฟังธรรมะ เพื่อเป็นการเตือนสติเตือนใจให้เห็นความจริงของชีวิตว่าไม่มีใครหลบหนีความตายได้พ้น ฉะนั้นให้รีบทำความดีเสียตั้งแต่วันนี้ ในงานศพนั้นจะมีการนิมนต์พระสงฆ์มาสวดพระอภิธรรม โดยปกติแล้วจะนิมนต์พระสงฆ์จำนวน4รูปครับ
มาดูในส่วนของพิธีกันนะคะ ก่อนเริ่มพิธีสวดพระอภิธรรม เจ้าภาพเตรียมเครื่องไทยธรรม และผ้าบังสุกุล อาจจะใช้ผ้าไตรจีวรหรือผ้าสบงก็ได้ ถวายแด่พระสงฆ์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชน
สำหรับผู้ร่วมงานเมื่อเข้ามาในศาลาที่ตั้งศพแล้วให้กราบพระพุทธรูป3ครั้งก่อน จากนั้นจึงจุดธูป1ดอกหน้าโลงศพเพื่อเคารพผู้วายชน เมื่อเริ่มพิธีสวดพระอภิธรรม ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นจึงจุดธูปเทียนเครื่องบูชาหน้าตู้พระธรรม จากนั้นจึงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหรือจุดธูปเคารพผู้วายชนตามลำดับ เจ้าหน้าที่ศาสนาพิธีกรอาราธนาศีลและทุกคนรับศีล พระสงฆ์สวดพระอภิธรรมจบแล้ว
จากนั้นเจ้าภาพถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์และทอดผ้าบังสุกุล พระสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุล จากนั้นพระสงฆ์อนุโมทนา เจ้าภาพกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชน และรับพร เป็นอันเสร็จพิธี
นี่เป็นเพียงพิธีกรรมส่วนหนึ่งของศาสนาพุทธเท่านั้นนะครับ ในตอนต่อไปพวกเราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับพิธีกรรมทางศาสนาอะไรอีกนั้น ห้ามพลาดนะครับ